Is my own life Channel ก็ยังอยู่กันบนท้องถนนเหมือนเดิมนะครับ ขับขี่รถไปขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะฮะ ฟังเพลงกันนะครับ ใจไปถึงของโป่ง ปฐมพรนะฮะ เขาอาจจะมาแบบล็อกหวานๆเข้มๆอะไรอย่างนี้เนาะ เสียงเขานะครับในสไตล์เพลงร็อกมาเจอผมก็คงจะเป็นเพลงลูกทุ่งไปเลยทีเดียวนะครับ งานเพลง ใจไปถึงของโป่งปฐมพงศ์ ยังคงต้องเดินทางอีกไกล สู่จุดหมายที่รออยู่ ทุกๆก้าวคือการต่อสู้ เพื่อทำให้เป็นจริง ต่อให้มันยากเย็นเพียงใด เราชนะมันได้ทุกสิ่ง ขอแค่เชื่อจริงๆว่ามันต้องเป็นดังใจ ให้ความฝันแทนดวงตะวันส่องหนทาง ให้ความหวังแทนมือประคองให้เราก้าวไป ร้อยขุนเขาทะเลกันขวาง ตราบที่หัวใจยังไม่ท้อ ยังไม่เคยมีคำว่าพอ ในหัวใจ ลึกสุดเหวไปจนจรดฟ้า หากเรากล้าและเดินต่อไป แม้เส้นชัยจะไกล เชื่อว่าใจไปถึง ในวันนี้ยังมีจุดหมายจะดีร้ายต้องฟันฝ่า ไม่ละทิ้งในความศรัทธา แค่เจอหนทางตัน ไม่มีดาวที่ไกลเกินไป เหนื่อยเพียงไหนถ้าเราไม่หวั่น ต้องเอื้อมถึงสักวันนั่นคือรางวัลแห่งชัย สกีหมื่นฟ้าขวากน้ำมากั้นกลาง ก็ไม่เคยมีทางกั้นใจ แม้ขุนเขาทะเลกั้นขวาง ตราบที่หัวใจยังไม่ท้อ แม้ว่าเรี่ยวแรงจวนไม่เหลือ ก็แค่เชื่อและเดินต่อไป แม้เส้นชัยจะไกล เชื่อว่าใจไปถึง ไม่เหลือดวงดาวดวงใด ที่หัวใจ ไปไม่ถึง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเป็นกำลังใจให้กันเสมอ สวัสดีครับ
หลวงพ่อพุทธรังสีเนี่ย นะหลวงพ่อพุทธรังสี เต็มไปด้วยผู้คนนะหนาแน่น ก็ขอความกรุณาระวังไฟหน่อย